เปิดมาจังหวะแรกนะครับ ให้ที่แฟรงค์แลมพาร์ดทางกลับขวาเปิดโค้งเข้ามาโรนัลดินโญ่ อื้อหือ scorpion kick ตั้งแต่หัววันครับ นี่ครับลูกแรกเลยครับผม แล้วจังหวะต่อมาครับ ยิงติด แล้วอีกทียังติด อีกทีไม่เหลือแล้วครับ โกลุกไม่ทันครับ แถมท่าจากยานอากาศด้วยนะครับ ยิงธรรมดาไม่เข้าไหมจิ้มเบาๆติดเซฟ งัดอีกทียังเซฟ ก็ต้องจากยานอากาศเรียบร้อยเลยฮะ แล้วจังหวะต่อมาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ หลุดมาแล้วยิงเซฟ ยังไงซ้ำอีกทียังเซฟครับ โอ้โห จังหวะนี้เซฟสองทีระยะจ่อๆอะ สุดยอดครับ จังหวะต่อมาเปิดเท้าซ้ายเข้าไปติดลาป๊อก เอ้า ตืดตืดตืดผู้รักษาประตูครับ เตะอัดเอมริกลาป๊อกครับ ดูครับ เอมริกลาป๊อกจังหวะนี้ก็วิ่งมาแล้ว โอ้โห โกเตะอัดขาเฉยเลยฮะ เตะบอลไปโดนขาเคลียร์ไม่ไป เคอร์ติโจนปั่นโค้ง อื้อหือ เข้าสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ ดูครั้งนะครับ แตะแตะเข้าทางขวาแล้วปั่นโค้งครับ ขอเน้นหลายรอบหน่อยครับ ภาพค่อนข้างเบลอนิดนึง ดูมุมหลังประตูครับ นี่ครับปั่นโค้ง โอ้โห เสียบสามเหลี่ยมครับ แล้วจังหวะต่อมาครับ อยู่ที่ฟาบินโญ่ แตะแตะเข้ามาแล้ว อื้อหือ ยิงพุ่งพุ่งเข้าสามเหลี่ยมแล้วครับลูกนี้ ดูครับ ยิงแบบพุ่งเข้าสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ แล้วจังหวะต่อมาอยู่ที่ฟรังกี้เดยอง กดเท้าขวาเรียบร้อยครับลูกนี้ แอสซิสต์จากหลุยส์ดิอาร์นะครับผม ยิงอย่างคมฮะ แล้วจังหวะต่อมาเปิดเตะมุมเข้าไปโรเบอร์สันยิงไม่จับ เอ้า โกปัดไม่ออกครับลูกนี้ น่าจะติด เอ่อ เพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่แน่ใจ ดูครับ ติดเตะเข้ามาแล้วก็ ปัดไม่ออกครับลูกนี้ แล้วจังหวะต่อมาครับ หลอกหนึ่งทีปุ๊บบอลติดขา เอ้าโกลุกขึ้นมาเข้าโกตัวเองครับลูกนี้ ผมก็ยังงงๆครับ หลอกหนึ่งทีครับ มันง่ายเกินไป หลอกอีกทีหนึ่ง จับไปจับมา เอ้า สะดุดกันเองครับ โกจะลุกขึ้นมาจับบอลแล้วก็เข้าโกตัวเองเฉยเลยฮะ แล้วจังหวะต่อมาปั่นโค้งเด้งโดนหลังเข้าโกตัวเองฮะ เนี่ยเปสภาคนี้นี่เข้าโกตัวเองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เด้งโดนหลังเข้าเฉยเลยครับ เดินอยู่เฉยโดนหลังเข้าไปเลย เบนเซม่าจังหวะนี้กดผิดครับ ยิงไปเบาวิวเข้าเฉยเลยฮะ จังหวะนี้ผมกดผิดครับ ตอนเล่น แล้วดูครับ หลุยส์ดิอาร์จ่ายไปบอลย้อนหลังเบนเซม่าหนึ่งแตะหนึ่งทีครับ แล้วยิงลูกนี้บอลเบามากครับ เข้าได้ไงไม่แน่ใจฮะ จังหวะต่อมาครับ บอลอยู่ที่โจชัวคิมมิชครับ แตะแตะเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆ แล้วยิงเท้าซ้าย โอ้โห เสียบเสาเลยครับ ลูกนี้ ดูอีกครั้งนะครับ จับแล้วเลี้ยงเข้ามาเรื่อยๆฮะ โดนเบียดครับ จังหวะนี้ ยังหนีเอาตัวรอดมาได้ แล้วกดเท้าซ้ายครับ ข้างไม่ถนัดด้วยครับ แต่ก็ยังเข้าไปได้ฮะ แล้วจังหวะต่อมายิงไปเด้งโดนหลังเข้าโกตัวเองอีกแล้วฮะ แม่ภาคนี้เข้าโกตัวเองเยอะจริงๆครับ โกก็จนปัญญาจะรับเหรอครับแบบนี้ จังหวะต่อมาจากเรยองคืนหลังให้ฟานไดวิ่งมากดเต็มข้อลูกนี้ไม่เหลือครับ อื้อหือ กองหลังก็ยิงสวยๆแบบเขาได้นะครับผม อื้อหือ คมจัดฮะ จังหวะต่อมาจากราคิติชคืนให้แอนดรูโรเบิร์ตสันวิ่งมากดเท้าซ้ายชนเสาเข้าไปครับลูกนี้ ยิงคมกริบครับ ดูครับ อื้อหือ เหมือนจะโดนบังด้วยครับผู้รักษาประตู แล้วจังหวะต่อมาครับ จ่ายให้ที่เอ็นโกโลกองเต้ครับ วิ่งมาเข้าเท้าขวาแล้วกดลูกนี้ โอ้โห สวยงามมากครับ ลูกนี้ยิงคือบอลแบบเด้งพื้นนิดนึงครับ โกจะรับยากครับ แล้วจังหวะต่อมาเควินเดอบรอยได้บอลจับแล้วกดเท้าขวาชนเสาเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห สวยงามมากครับลูกนี้ครับ แอสซิสต์จากแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับผม ดูครับ เควินเดอบรอยจับบอลได้ปุ๊บ แล้วก็ยิงเท้าขวาครับ ลูกนี้บอลเด้งชนเสาเข้าโกไปเลยฮะ จังหวะต่อมาครับ แล้วซัดไกลๆโกเซฟ เข้าทางโอเว่นครับ ยิงธรรมดาโลกมันไม่จำครับ ไม่มีประตูขอจากยานอากาศสวยๆเข้าไปสักหน่อยละกันครับ จังหวะต่อมาครับ บอลมาที่กูตีครับ โยกเข้าเท้าซ้ายแล้วปั่นเท้าซ้ายชนเสาเข้าประตูครับ ลูกนี้ ภาคนี้ครับ การปั่นนี่ถือว่าค่อนข้างยากนะครับผม ก็การที่จะปั่นไกลๆเหมือนในเปสสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ลูกนี้ก็ถือว่าปั่นสวยมากครับ ชนเสาเข้าไปเลยฮะ แล้วจังหวะต่อมาครับอยู่ที่เนมา เนมาแล้วปั่นโค้ง ชนเสาเข้าประตูเลยครับ ลูกนี้ ปั่นไกลๆครับ ลูกนี้ดูครับ แตะเข้าเท้าขวาแล้วครับ แล้วปั่นโค้งๆครับ ลูกนี้ บอลชนเสาแล้วก็เข้าประตูไปเลยครับ จังหวะต่อมาครับ จ่ายไปแล้วเด้งโดนขาครับ บอลชนเสาโกจะมาดักไม่โดนแล้วก็ดักได้แล้วแต่ยังโดนจิ้มเข้าประตูไปอยู่ดีครับ ก็เป็นช็อตฮาๆนะครับ นี่ครับ ชนเสาโกสไลด์ไม่โดน เขามาจับบอลได้แล้วครับกำลังจะเคลียร์แต่ก็โดนจิ้มเข้าไปอยู่ดีฮะ แล้วจังหวะต่อมากดเท้าขวาบอลเด้งๆเรียบร้อยฮะ แฟรงค์แลมพาร์ดครับ ดูครับ ยิงลูกนี้ก็ประตูไปไม่ถึงฮะ จังหวะต่อมาครับจากโยฮันครับให้เบอันล็อบสันครับ ยิงเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดพุ่งๆครับเหินๆเข้าไปฮะลูกนี้ แอสซิสต์จากโยฮันครับครับ ดูครับ โยฮันครับเบิ้ลคืนให้แบบจังหวะเดียวครับ แล้วก็แม่ล็อบสันยิงครับลูกนี้ดูครับโอ้โหบอลพุ่งนึกว่าจรวดฮะ จังหวะต่อมาบอลเด้งโดนครับ ติดบล็อกแล้วบูโน่ยิงเลยแบบไม่จับ โอ้โหระยะโคตรไกลครับลูกนี้ ใช้คำว่าไกลมากนะครับผม บอลเด้งๆเข้าไปเลยฮะ แล้วจังหวะต่อมาเป็นช็อตปกคลิปที่ผมโคตรจะงงนะฮะ ปูโยครับ ยิงครับเดี๋ยวผม slow ภาพช้าไว้ให้นะครับดูครับปุ๊บยิงมาฝั่งนี้ทำไมบอลมาเข้าฝั่งนู้นครับทุกคน มันโดนประตูหรือมันฉลับผู้เล่นหรือมันยังไง ผมก็ยังงงครับ บอลแทนที่จะเข้าฝั่งเสาอีกฝั่งหนึ่งครับ มันดันเข้าอีกฝั่งนะครับ แล้วจังหวะนี้แลมพาร์ดกดบอลพุ่งเรียบร้อยฮะ โอ้โห เสียบเสาครับ ลูกนี้ แอสซิสต์จากคาริมเบนเซม่านะครับ เบิ้ลให้แฟรงค์แลมพาร์ดครับ ดูจากมุมหลังประตูครับลูกนี้ โอ้โห พุ่งแรงมากฮะ จังหวะนี้ก็ฉัดฮาฮาฟานไดวิ่งมาแล้ว เออฮือเด้งโดนนะอกฟานไดครับ จุกอะครับอย่างนี้ น่าจะโดนบริเวณท้องมากกว่าครับ ดูครับโดนท้องครับแล้วเข้าโกตัวเองครับนานๆทีจะเห็นฟานไดพลาดนะครับผม ไม่ได้เห็นได้บ่อยๆครับจังหวะต่อมาจับเจอลาดกดเท้าขวาโป้งครับเรียบร้อยครับเสียบใต้คานฮะลูกนี้ อีกหนึ่งช็อตที่ยิงสวยๆครับแอสซิสต์จากคาวไฮลูเมนิเก้ฮะลูกนี้ ดูครับจับแล้วก็ซัดเท้าขวาลูกนี้บอลเหินเหินแล้วก็เสียบใต้คานเข้าไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย